างที่จะเอาชนะคสช.ได้เลย ถามว่าทำอย่างไรบ้าง แน่นอนล่ะครับมันจะต้องเขียนให้มันชนะ เขียนแล้วเอาไปทำให้มันชนะมันจะไม่เขียนให้เป็นการเลือกตั้งทั่วไปแบบที่เป็นประชาธิปไตยที่ประเทศในประเทศที่เขาใช้ระบอบประชาธิปไตยทำกันหรอกครับมันจะต้องเป็นการเลือกตั้งวิธีพิเศษที่มันคิดขึ้นมานะจะพิเศษอย่างไรนั้นในรายละเอียดนั้นนะนะผมก็พูดไม่ได้นะครับ แต่นะมัน ทำได้ครับวิธีพิเศษเนี่ย ให้มีการเลือกตั้งประชาชนก็ไปเลือกตั้งกันนั่นแหละ แต่พอเลือกมาแล้วนะปรากฏว่า เสียงส่วนใหญ่เป็นของเขา นี่คือเลือกตั้งแบบวิธีพิเศษ นะถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จและถ้ามันจะให้เลือกตั้งซึ่งถ้ารัฐธรรมนูญไม่เสร็จเนี่ยมันมันมันการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะเกิด แต่ในระบอบนี้ในประเทศนี้บอกแล้วไงฮะ บอกแล้วว่ามันใช้นะรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตราสี่สิบสี่การกระทำของมันทุกอย่างเนี่ยถือว่าชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและถือเป็นที่สุด และจะไปไอ้ตอนนั้นเนี่ยแต่กฎหมายไอ้กฎอัยการศึกอีก มันอ้างว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งอย่างนี้เพื่อเกิดเพื่อให้เกิดความสมานฉันท์เกิดความมั่นคงบ้าบอคอแตกอะไรตามภาษาของมันมันพูดได้ทั้งนั้นมันทำได้ทั้งนั้นนะ แต่ในที่สุดมันก็จะไม่ได้รับผลดีอะไรเลยครับนะ มันก็เป็นการเล่นละครตบตาประชาชน นะให้ประชาชนเนี่ยนะครับเห็นว่านะ มันพยายามที่จะนะทำตามความเรียกร้องของประชาชน ดังนั้นเราไม่ต้องไปดูเนื้อหาหรอกครับว่าการเลือกตั้งมันเป็นยังไง เรามองในทางยุทธศาสตร์และการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนี้ต่อไปนี้นั้น นะครับเป็นการเลือกตั้งที่มันมั่นใจว่าไม่มีใครที่จะเอาชนะ คนของมันได้มันอาจจะกระจายกันอยู่หลายพรรคอาจจะมีการซื้อพรรคอาจจะมีทำอะไรทุกอย่าง นี่แหละครับท่านผู้ฟังและที่สำคัญที่สุดคือกันชินวัตรออกไปและถามว่าปูไม่โกรธนะไม่โกรธหรอกครับ ปูอย่าไปคิดว่าปูก็อยากเป็นนายกไง อย่าไปคิดว่าปูก็อยากเป็นนายกแต่วันที่เขาเป็นนายกเนี่ยนะครับ วันที่เขาเป็นนายกเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เราเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ <coughs> เขาทำหน้าที่เป็นประธานบริษัทในเครือชินวัตรนะ นี่ผมพูดอย่างนี้ด้วยนะบางท่านอาจจะไปด่าผมอีก แต่คนอย่างผมมันไม่รู้ยังไงเนี่ยนะมันปากกับใจเนี่ยมันต้องตรงกันแล้วก็ต้องพูด ไม่ว่าท่านจะว่าอะไรกับผม วันที่ปูเป็นนายกไม่ใช่ว่าปูก็อยากเป็นนายกแต่ปูเนี่ยนะเป็นคนที่เข้าไป ทำงานในลักษณะประธานนะในฐานะประธานบริษัทของเครือ ของเครือชินวัตรนะ หนึ่งปูคิดหาทางที่จะทำธุรกิจโดยใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อที่จะนะทำธุรกิจ สองใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อจะช่วยพี่ชายนายกทักษิณ คิดช่วยไหมคิดช่วย แล้วถามว่าไอ้อย่างนี้ถูกต้องไหมไม่ผิดหรอกครับ ผมมีพี่ชายพี่ชายผมถูกเผด็จการมันเนี่ยมันมันทำลาย ตามล้างตามฆ่าตามล้างตามเช็ดอย่างเงี้ยแล้วผมจะไปช่วยพี่ชายผมได้ยังไง ปูคิดช่วยทักษิณเนี่ยไม่ได้ผิด แล้วก็ปูเข้าไปเนี่ยนะเพื่อไปทำประโยชน์หาประโยชน์นะก็ไม่ได้ผิด นะ มันจะผิดหรือมันจะถูกโน่นแหละนะถ้าคุณทำผิดกฎหมายถ้าผู้ทุจริตคอร์รัปชันจับได้คุณก็ผิด แต่คุณเข้าไปเล่นการเมืองโดยผ่านการเลือกตั้งเนี่ยนะและได้เป็นนายกที่ผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิดถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณทำไม่ถูกนั่นคือคุณผิดในเรื่องนั้นแต่การที่คุณเข้าไปเล่นการเมืองเป็นนายกนี่ไม่ผิด นะชอบทำด้วย แต่ว่า นะ ปูจริงๆแล้วไม่ได้คิดเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีในด้านนะในด้านของการบริหารและปกครองประเทศนะ แต่ปูขอเป็นนายกรัฐมนตรีในลักษณะที่ว่านะ เป็นประธาน นะ กลุ่มธุรกิจในเครือชินวัตรต่างหากแหละ แล้วก็ต้องการจะช่วยพี่ชาย ดังนั้นวันที่ประยุทธ์เนี่ยนะเจรจากับปูปูเนี่ยนะเขายอมทุกอย่างกับประยุทธ์เนี่ย เพราะว่าในเรื่องอื่นเนี่ยปูไม่อยากไปแตะไม่อยากไปยุ่ง ก็นี่แหละนะถ้าพี่นะ เป็นไงล่ะครับ ถ้าพี่เลเราเนี่ยนะ เขาชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ชื่อตูเหรอ เนี่ยยุทธเลนี่ชื่อตูเหรอถ้าพี่ตูเลนะถ้าพี่ตูเลจะยึดอำนาจก็ยึดไปนะ ช่วยปูด้วยก็แล้วกันอ่ายุทธเลก็บอกว่าไม่ต้องห่วงน้องปูน้องปูไม่ต้องห่วงนะพี่จัดการให้เรียบร้อยน้องปูช่วยพี่นะรวบรวมมานะจากทำโครงการอะไรผลประโยชน์อะไรอย่างไรประสานนะกลุ่มทุนนะข้ามชาติกี่กลุ่มที่จะเข้ามาทำนะไม่ว่าธุรกิจนะเรื่องน้ำเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องอะไรสารพัดทุกเรื่องและคนของนะน้องปูที่มีความรู้ความสามารถเตรียมไว้เลยนะให้คำปรึกษาลับๆกับพี่ไว้ เดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องน้องปูให้แต่ว่าเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องข้าวเรื่องอะไรนะพี่จะต้องหาทางยื้อช่วยน้องปูจะได้ไม่ต้องห่วง นะเออนี่แหละครับ เขาสัมพันธ์กันอย่างนี้นะมันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับ มันจะไปผิดได้ยังไงล่ะครับเขาเป็นนายทุนและก็เป็นนายทุนใหญ่และในวันที่เขาไม่มีอำนาจนะ เขาก็ต้องไปอาศัยอำนาจนะมาคุ้มกะลาหัวเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของสามัญสำนึกเป็นเรื่องของ ปกติธรรมดาแต่พวกเราเนี่ยนะครับมันหลอกตัวเองและมันมาชวนกันหลอกว่าปูเนี่ยเป็นนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ปูเป็นนักประชาธิปไตยต่อสู้ตายคาสนามประชาธิปไตยอะไรไปเที่ยวโปรโมทกันเนี่ยนะ มันเลยทำให้คิดหลงทางกันไปหมดนะฮะ ผมบอกแต่ผมไม่ได้มานั่งโจมตีแต่วันนี้ต้องพูดให้เคลียร์เพื่อที่มวลชนจะได้หลุดออกมา จากขบวนการหลอกต้มประชาชนกันนะ ไอ้ขบวนการนายทุนที่หลอกต้มประชาชนเนี่ยนะไม่ว่ากลุ่มไหนแหละครับ ตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีอำนาจเนี่ยนะมันก็ต้องเอาผลประโยชน์ของเขาเป็นหลัก ผมพูดและอยากให้ขีดเส้นใต้ไว้เลยไม่ว่านายทุนกลุ่มไหนครับตราบใดที่ประชาชนไม่ได้มีอำนาจสูงไม่สามารถรวมตัวกันและนะได้ทำให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยนะมีอำนาจสูงสุดเมื่อไหร่เนี่ยไอ้พวกกลุ่มทุนพวกนี้เขาก็ต้องเอาผลประโยชน์เขาเป็นหลัก นะเขาไม่ได้มาทำเพื่อเพื่อเพื่อประชาชนหรอกครับแต่เขาจะเอาประชาชนเป็นนะเป็นเครื่องมือเขา มันมีความคิดของทุนทุนทุนโบราณนะกับทุนก้าวหน้า คุณทักษิณเนี่ยเป็นทุนก้าวหน้า หาผลประโยชน์ไหมจากประชาชนหาครับ หาไม่ใช่ไม่หานะ แต่หายังไงครับหาโดยไอ้ทักษิณคือวินวินท่านไม่เห็นแล้วครับเกษตรกรก็ได้ราคาได้คำ ฮัลโหล
ครับข่าวเกษตรกรครับ
ครับ นี่คือวิธีคิดแบบทุนก้าวหน้าที่ผมบอกว่าเราปฏิเสธระบบทุนไม่ได้เพราะโลกวันนี้เราอยู่ในยุคทุนนิยมไม่ได้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่ถ้าทุนแบบทักษิณนี่ใช้ได้ไม่ใช้ได้ นะใช้ได้ แต่อย่าไปบอกว่าทักษิณจะมาแล้วจะมาสร้างประชาธิปไตยอะไรนะครับยังไม่ถึงขั้น แล้วก็ยิ่งคุณปูนี่ยิ่งไม่ใช่เลยนะ แต่ว่าไอ้กลุ่มทุนที่ไอ้กลุ่มทุนผูกขาดที่มันเป็นพวกล้าหลังเนี่ย ไอ้นี่มันขูดรีด นะมันขูดรีดอะไรอย่างเดียว ขูดรีดและก็ไม่ใช่ขูดรีดเอาจากประชาชนอย่างเดียวนะมันขูดรีดเอาจากประเทศด้วย พอประเทศไม่มีประเทศเจ๊งมันก็เอานะเอาเครดิตของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะไปกู้ เพราะการกู้ต่างประเทศจะกู้ไอ ไอ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆเนี่ยเท่ากับว่าประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันกู้นะครับ ทั้งๆที่ไม่ได้แตกเลือดไม่ได้กินสักบาทถึงนี่เลย นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นเนี่ยนะไอ้ความต่างกันของทุนทุนโบราณเนี่ยนะกับทุนก้าวหน้าเนี่ยมันต่างกันที่ว่าทุนก้าวหน้าเนี่ยก็ทำให้ประชาชนอ้วนก่อน ประชาชนมีกำลังซื้อทำให้เศรษฐกิจดีประชาชนมีกำลังซื้อนะและประชาชนก็เอาไปซื้อสินค้าจากกลุ่มทุนตรงนั้นนะไม่ว่าบริโภคนะ อุปโภคบริโภคหรือบริการนะ คือพูดง่ายๆว่าทำให้ประชาชนมีเงินและประชาชนก็เอาเงินไปใช้ และนายทุนก็ได้เงิน แต่ไอ้ทุน ไม่ใช่ไอ้การคิดอย่างไอ้เลด้วยไอ้ทุนโบราณเนี่ยมันไม่ใช่ อ่า
ครับได้ยินแล้วครับ
ครับ อ่านะครับท่านผู้ฟัง ก็ ก็ไอ้กลุ่มทุนที่มัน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 ขูดรีดอย่างเดียวเนี่ยนะกับทุนทุนที่ทำให้อ้วนแล้วก็นะ ทำให้ ธุรกิจก็โตด้วยนายทุนก็ได้ด้วยเนี่ยมันยอมรับกันได้ครับทุนอย่างเงี้ยอย่างทุนทักษิณเนี่ยถือว่าได้ วันนี้เนี่ยนะท่านเห็นได้ยังครับมันเข้ามาวันนี้เนี่ยนะ ไอ้ยุทธเลเนี่ยมันไม่ได้คิดอะไรหรอกครับมันก็มายืมมือกลุ่มทุนพวกนี้หาประโยชน์ให้มันนะทั้งจากกลุ่มทุนด้วยกันจากธุรกิจด้วยกันและมาหาเอาจากงบประมาณแผ่นดิน นี่นะเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็จับมือกับทุกกลุ่มยกเว้นพวกเปลี่ยนระบอบหรือที่มันเรียกว่าพวกล้มเจ้า นะที่มันเรียกว่าพวกล้มเจ้า ดังนั้นวันนี้ในประเทศนะในประเทศทั้งหมดเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่ร่วมมือกับ ไอ้ยุทธเลทั้งหมดเนี่ยนะแต่มันมีสภาพที่ว่ายอมยอมไอ้เลมันไป ไล่ไปตั้งแต่ฝ่ายเสื้อเหลืองวันนี้เนี่ยไม่ต้องอธิบายเลยครับ นะ ไม่ใช่ว่าพวกเสื้อแดงวันนี้หวานอมขมกลืนนะ ไอ้พวกเสื้อเหลืองเองวันนี้นะต้องยอมไอ้ยุทธเล แดงนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับท่านก็เห็นอยู่กับตาแล้วยอมขนาดไหน นะและผมก็อธิบายมายาวเหยียดให้ท่านได้เห็นในความสัมพันธ์กันจริงเนี่ยนะกับกลุ่มปูกับคุณปูยิ่งลักษณ์เนี่ยปูก็ไม่เอากับเราหรอกครับท่านไม่ต้องไป ไปไปตีโพยตีพายไม่ต้องไปต่อว่ากันด้วยนะ นายกปูเขาประกาศชัดเจนเขาไม่เอากับพวกเปลี่ยนระบอบเขาไม่เอา เขาไม่เอานะ ดังนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาไปจะต้องไปอะไรครับ แต่ว่าท่านอย่าเสียเวลามาโกหกว่านี่คือนะเป็นนักประชาธิปไตยต่อสู้คาสนามประชาธิปไตยอย่าพูด ดังนั้นวันนี้ที่ถามว่าสุดสิบปีเนี่ยอยู่ได้ไหมผมบอกได้เลยนะฮะ ถ้าสถานการณ์เนี่ยนะทั้งเหลืองทั้งแดง ยังอยู่ภายใต้สภาพบังคับของยุทธเดวันนี้ อย่าว่าแต่สิบปีนะครับมากกว่าสิบปีมันอยู่ได้ ถ้าสถานการณ์เป็นอยู่อย่างนี้นะฮะ เนี่ยเป็นอย่างสภาพอย่างเงี้ย ไอ้แดงก็นะ ก็ไม่กล้าหือเหลืองก็ไม่กล้าหือ ไอ้หัวกระบวนทุนแดงก็ต้องไปเอากับเขาเพราะตัวเองก็ต้องไปอาศัยนะอาศัยอำนาจของคสช.เพื่อที่จะมานะเป็นเกราะป้องกันตัว ก็เลยต้องเอามวลชนแดงเนี่ยนะครับไปสยบยอมเขา ไอ้เหลืองก็เหมือนกัน นะสภาพไปต่างกันเพราะมีชนะติดหลังเรื่องคดีความสารพัดเรื่องและก็ ไอ้เหลืองเองก็อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ถ้า ไม่มีทหารคุ้มกะลาหัว ไม่มีเจ้าคุ้มกะลาหัวถ้าเจ้าจะคุ้มไม่ได้ดีกว่าทหารในตอนนี้ ดังนั้นสภาพการเมืองวันนี้สถานการณ์วันนี้เราต้องสรุปอย่างที่ว่าเราไม่ต้องมาคิดกันว่าโอ้ยพูดอย่างนี้แล้วพวกเราจะเสียกำลังใจไหม ไม่เสียหรอกครับนะผมบอกแล้วว่าผมต้องพูดความจริงหนึ่งสองเนี่ยผมจะไม่หลอกพี่น้องประชาชน สถานการณ์วันนี้สถานการณ์ที่เขาคุมพวกเหลืองพวกแดงได้อยู่หมัดนะยุดเลยมันถึงกลางไง ถึงกลางไงผมตอบคำถามไปในตัวมันถึงกลางไง ครับและถามว่าสิบปีอยู่ได้ไหมถ้าสภาพอย่างนี้อยู่ได้ เมืองไทยเราเนี่ยอยากจะไปเอายุทธวิธีนะ ไอ้ต่างประเทศมาใช้ให้มากนักนะประเทศไทยเราเนี่ย สำหรับคนไทยเราเนี่ยนะครับมันต้องวิเคราะห์ให้ลึกว่าลักษณะพิเศษสังคมไทยเนี่ยของคนไทยเป็นอย่างไร ไอ้ประเภทตายสิบเกิดแสนเนี่ยอย่าเอามาใช้เลยนะในทางมวลชนในเมืองไทยใช้ไม่ได้นะ การนำแบบเอาไปตายสิบเกิดแสนเนี่ยถ้าเขาปราบเนี่ยนะถ้าเขาปราบเนี่ยนะตายสิบเกิดแสนท่องกันจังเลยเนี่ยนะไปจำขี้ปากไปจำขี้พรรคคอมมิวนิสต์ไทยมาเนี่ยตายสิบเกิดแสนเนี่ยนะ เมืองไทยเราเนี่ยนะตายสิบเนี่ยหายไปเป็นแสนเนี่ยมีครับ ไอ้ตายสิบเกิดแสนน่ะยากนะเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมันไม่ได้คิดต่อสู้ยึดหลักการกับความถูกต้องกันนะ อย่าลืมว่าคนจีนเนี่ยสิบปีไม่สายนะ เขาคิดนะเขาคิดคาดเขาคิดอาฆาตแค้นล้างแค้นกันเนี่ยนะสิบปีไม่สายนะ วิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยนะยังไม่มีความสุขนะ ถ้ายังไม่ได้ชำระแค้นกัน แต่คนไทยเนี่ยสามวันเนี่ยไม่เอาแล้วนะลืมแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ไปคิดใช้ทฤษฎีตายสิบเกิดแสนเนี่ยนะเมืองไทยมันตายกันเป็นร้อยเป็นพันแล้วทำไมมันไม่เกิดเป็นล้านล่ะ มันหายไปไหนหมดล่ะ เพราะนิสัยคนไทยมันไม่ใช่คนไทยเนี่ยนะก็สอนไม่ให้อาฆาตมาตร้าย ก็สอนให้ ว่าเออเวรย่อมระงับโดยการไม่จองเวร เขาไม่ได้สอนว่านะสิบปีไม่สาย และคนไทยนิสัยคนไทยเราเนี่ยนะ ไอ้ที่บอกว่ากูไม่เอากูไม่เอาเผด็จการเนี่ยนะ แต่อย่าลืมนะพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะ พอเผด็จการมันเอาจริงเข้าเนี่ยกระโดดพลุ้งไปอยู่ฝ่ายเผด็จการกันเยอะเลยนะก็เรียกว่า ชนะไหน เอาด้วยช่วยกระพือ ดังนั้นคนไทยเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกสอนให้ยึดหลักกันหลักความถูกต้องมาตลอดแต่สอนกันมาตั้งแต่โบราณ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี รักษาแต่ตัวรอดนะฮะท่านผู้ฟัง นี่คือวัฒนธรรม